สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับร้านเราก็จะเปิดให้บริการเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตแบลงค์กันจากค่าย Eco นะครับเป็นลูกโม่ สาม นิ้วจนถึง หก นิ้วนะครับที่ยังคงมีเหลืออยู่ในสต็อกนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือไม่มากเหลือสีตามที่ดูบนโต๊ะนี้เลยนะครับผม โอเคก็จะมาอัปเดตกันนะฮะสำหรับแบงค์กันลูกโม่ของค่าย Eco จะมีจุดเด่นนะครับก็คือตัวโม่เป็นเหล็กแท้แม่เหล็กดูดติดนะครับอันนี้เป็นสามนิ้วนะครับนี่แม่เหล็กดูดก็ลอยได้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว สี่จุดห้า นิ้วนะครับแม่เหล็กดูดได้นะครับผมโม่เหล็กแท้แล้วก็ตัวหกนิ้วนะครับนี่นะครับดูดปืนลอยได้เลย ก็แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับตัวโม่ของเขา บรรจุได้หกนัดนะฮะ มาอัปเดตกันดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกก็จะเป็นตัว Eco Viper สาม นิ้วนะครับหรือว่าลูกโม่สามนิ้วตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินเงาโครเมียมนะฮะเงาวิ้งแบบนี้เลยตัว marking ก็จะเป็น Smith and Wesson นะครับเป็น marking ล่องลึกเข้าไปในตัวเนื้องานเลยนะฮะนี่นะครับใช้กับกระสุนเก้าม พี เอ เค หรือว่าเก้าม อาร์ นะฮะลำกล้องตันนะครับผมมีเหล็กกั้นด้านในตลอดแนวนะครับสามารถยิงได้ทั้ง double นะครับแล้วก็ซิงเกิลนะฮะทุกตัวยิง double แล้วก็ซิงเกิลได้หมดนะฮะมีระบบ safety เป็น transfer bar นะครับข้างหลังป้องกันปืน ที่มันลั่นเองนะครับผมตัวนี้มี safety เหมือนกับปืนจริงเลยแล้วก็ grip นะฮะจะเป็นแบบนี้ ลายไม้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ grip สั้นนิดนึงนะฮะสำหรับตัวสามนิ้วแต่ว่าจับถือก็เต็มไม้เต็มมืออยู่นะฮะแบบนี้อ่าอันนี้สีเงินเงา ถัดมาก็จะเป็นตัวสีดำนะครับสีดำของ Eco จะมีความเลื่อมๆนะครับมันจะไม่ดำด้านหรือว่าดำเงานะฮะมันจะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะสีก็สวยนะครับมีมิติที่แตกต่างจากสีดำทั่วไปนั่นเองนะครับตัวนี้สีดำยังมีอยู่นะฮะสามนิ้ว ตัวสุดท้ายของตัวสามนิ้วก็จะเป็นตัวสีเงินเงินด้านนะครับเงินด้านก็จะดูหล่อนะครับตัวนี้เห็นไหมดูหล่อนะครับสีดูสดดีนะฮะสำหรับตัวสีเงินด้าน มาเทียบกันให้ดูเลยนะครับเหลือเท่านี้นะครับสำหรับตัวสามนิ้วของค่าย Eco นะครับเพื่อนๆก็รีบมาจับจองกันก่อนที่ของจะหมดนะฮะตัวนี้อ่าสามนิ้วมีเหลือสามแบบ ส่วน สี่จุดห้า นิ้วนะครับก็เหลือแค่แบบเดียวเลยสีดำนะครับเป็นสีดำกระดุมทองแบบนี้นะตัวด้ามจับของตัว สี่จุดห้า ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับจับถือได้เต็มไม้เต็มมือนะครับมีร่องนิ้วมาให้ลาย checker จะเป็นลายหนามเตยนะฮะส่วน marking ต่างๆก็เหมือนกันนะครับ marking Smith and Wesson ร่องลึกจะมีลำกล้องที่ยาวแตกต่างจากตัวสามนิ้วขึ้นมานะครับแบบนี้มีการเจาะ port หลังสะพานสามรูนะครับอ่าตัวนี้ สี่จุดห้า นิ้วเหลือแค่สีดำสีเดียวนะครับ ต่อมาก็รุ่นที่ยาวสุดเท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนก็จะมีตัว แปด นิ้วด้วยนะ ตอนนี้เหลือยาวสุดคือ หก นิ้วนะครับอ่า Eco Viper หก นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเงินเงาโครเมียมนะครับ ด้ามจับก็จะคล้ายๆกันกับตัวสีดำ สี่จุดห้า นะครับ แต่ว่าไม่มีตัวหมุดกระดุมทองนะ เป็นแบบเรียบๆนะครับ จับถือก็กระชับมือ นี่ศูนย์เล็งหน้าหลังมีมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีการเจาะ port หลังสะพานมาให้ สี่ รูนะครับ จะมากกว่าตัวเมื่อกี้ หนึ่ง รู อ่า ฝั่งนี้ก็ marking Smith and Wesson เช่นกันนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็มีอยู่นะครับ สีเงินเงาโครเมียม ถัดมาจะเป็นตัวสีฟูมนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าสีไททัน สีควันบุหรี่แล้วแต่เลยนะครับ สีมันก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่เหลื่อมๆม่วงม่วงมก smoke smoke นะครับ แบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็มีอยู่นะครับ หก นิ้ว ถัดมาสีดำนะครับ สีดำของ Eco นะครับ ก็จะเป็นเฉดเดียวกันหมดเลยนะ สำหรับตัวลูกโม่ จะมีความเลื่อมๆนะฮะ ไม่ดำสนิทนะ สวยงาม ด้านหลังนะครับ ระบบ Safety Transfer Bar เหมือนกันทุกตัวนะครับ ตัวนี้สีดำมีอยู่ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวสีซาตินนะฮะ หก นิ้ว อ่า ก็จะเป็นแบบบรอนซ์ทองนั่นเองนะครับ ดูหรูหราเนาะ นี่นะครับ สีซาติน ก็ลูกโม่ หก นิ้วของค่าย Eco เหลืออยู่ สี่สีนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ของมีจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ก่อนที่ของจะหมด ส่วนวิธีการใช้งานเราก็จะปลดโม่โดยการดันนะครับ ผลักตัวนี้ออกมาแล้วก็ หยิบตัวโม่ออกมานะครับ บรรจุได้ หก นัดทุกตัวนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับกระสุน เก้า มม พี เอ เค นะครับ แบบนี้นะฮะ ที่ใช้กับปืนพวกสไลด์นะครับ ได้ทั้งปลอกเงินแบบรุ่นเก่านะครับ ปลอกเงินรุ่นใหม่ที่เป็น หกร้อย บาร์นะฮะ อ่า แล้วก็ปลอกทองนะครับ อันนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะ ยิงได้เสียงดัง อ่า แต่ว่าที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว เป็นกระสุน สามแปดศูนย์ อาร์ นะครับ ของลูกโม่เอง ซึ่งมันจะมีถาดมีจานตรงท้ายนะครับ ทำให้เวลายิงเสร็จเราสามารถกดก้านกระทุ้งแบบนี้นะครับ กดได้นะนี่ไหมกระสุนก็จะเด้งออกมาเลยนะครับผม ก็จะมีความแตกต่างกันเท่านี้เองนะฮะสำหรับตัวกระสุนลูกโม่ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกโม่มีข้อดีคือไม่เลือกลูกนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ